สรุปข่าวคัดหุ้นข่าวแรกวันนี้นะครับ Business Alignment ลงนามขายครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับ2โรงพยาบาลมูลค่า 370 ล้านบาทสำหรับตัวบริษัทนี้นะครับเคยมียอดขายที่สูงมากนะครับในช่วงปี 64 จากการที่ตัวบริษัทเองมีการขายเข้ากับตัวโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยงานทางการแพทย์เป็นช่วงที่เราประสบปัญหาเรื่องของภาวะการติดต่อของโรคโควิด -19 แต่ปัจจุบันเนี่ยก็แทบจะ ไม่ได้พูดถึงกันสักเท่าไหร่นะครับก็กลายเป็นว่าการส่งมอบทางครุภัณฑ์ต่างๆก็จะเป็นการส่งมอบโรงพยาบาลใหม่บ้างละมีการ replace ในตัวเครื่องและอุปกรณ์เครื่องเก่านะครับแต่ถ้าเกิดเราดูจากตัวรายได้ของบริษัทที่ผ่านมาในช่วงปี 64 65 66 นะครับก็สังเกตว่าปี 66 เนี่ยถือว่าทำรายได้ดีเลยทีเดียวถ้าเทียบกับปี 65 ที่ผ่านมาแล้วก็มีอัตรากำไรสุทธิหรือ Net Profit Margin นะครับที่ถือทำได้ดีด้วยประมาณสัก 10-11% ในขณะที่ปีนี้กำไรของตัวบริษัทเองนะครับก็น่าจะมีโอกาสทำได้ดีกว่าปีที่แล้วถ้าหากเรามองในเนื้อหานี้แล้วมองว่าตัวบริษัทเองมีมูลค่าของงานที่จะรับเพิ่มขึ้นได้นะครับ ก็มองในมุมของการจ่ายปันผลก็ถือว่าดีนะครับปันผล ขออภัยครับ PE ประมาณ 13 เท่าก็ถือว่าเป็นอัตราส่วนของความถูกความแพงที่ไม่ได้สูงมากในขณะที่ความคุ้มค่าหรือตัวเงินปันผลหรือ yield เนี่ยอยู่ประมาณ 5% ในขณะที่ราคาหุ้นก็มีการตอบสนองในภาพลดลงมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือจากราคาหุ้นประมาณสัก10 บาทลงมาเกือบครึ่งนะครับผมว่าเกินครึ่งเนี่ย เหลือประมาณสัก3หรือ4บาทปัจจัยนะครับก็มาจากงบการเงินที่ลงอย่างรุนแรงนั่นแหละแต่รอบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีการกลับมาได้นะครับจากปริมาณงานที่มีอยู่เอาว่าถ้าซื้อเพื่อกินเงินปันผล ผมก็คิดว่ายังอยู่ในกรอบที่น่าสนใจแต่ถามว่าถ้าติดอันดับ10อันดับหุ้นปันผลไหมผมว่าก็คงไม่ติดเพราะว่าตัวอื่นมีปันผลเยอะกว่านี้อีกหลายตัวเหมือนกันเอาเป็นแต่ว่าใครที่อยากจะลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวกับขายเครื่องมือทางการแพทย์ก็ลองดูตัวนี้ก็ได้ครับ ต่อไปนะครับก็ยังอยู่ในกลุ่มของการแพทย์เช่นกันมาดู RJH นะครับ ร่วมทุนเปิดโรงพยาบาลใหม่นะครับฟ้าฝนนะครับบอกว่าทำยอดขายเพิ่มขึ้นก็จากประเด็นหลายๆอย่างนะครับทำให้ตัวกำไรสุทธิของบริษัทในปีนี้ปี 66 เนี่ยนะเทียบกับปี 64-65 อาจจะลดลง เยอะมากแต่ถ้าเทียบกับช่วงของปี 62 และ 63 มีความเป็นไปได้ว่าปี 66 เนี่ยจะมีกำไรที่สูงกว่าปี 62 63 นะครับปัจจัยบวกของตัวบริษัทมีอยู่ 2 อย่างก็คืออย่างแรกก็คือเข้าสู่ช่วง High Season นะก็จะเป็นช่วงที่ฝนหนักนะครับมีการแพร่พันธุ์ของพวกยุงลายนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะที่เข้ามาด้วยก็จะมีคนที่เกิดอาการเจ็บป่วยเข้ามาโรงพยาบาลเยอะก็สังเกตว่าไตรมาสที่3เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่รายได้เยอะที่สุดนะครับไม่นับโควิดช่วง 64-65 นะ ในขณะที่ช่วงวันที่1พฤษภาคมปี 66 ที่ผ่านมานะครับก็มีการเพิ่มค่าใช้จ่ายต่อหัวต่อเคสสำหรับ ผู้ประกันตนเพิ่มขึ้นจากประมาณ 1,600 มาเป็น 1,800 ด้วยก็เชื่อได้ว่าปีนี้นะครับปี 66 จะมีรายได้ที่ทำให้เป็น New High ไม่นับปี 64 65 นะย้ำอีกทีนะไม่นับปี 64 65 แล้วก็ล่าสุดมีการประกาศจ่ายปันผลไปแล้วนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือต้นปีอยู่ที่70 ตังค์ และผมย้ำอีกทีถ้าไม่รวมช่วงของโควิดเขาจ่ายเยอะกว่าในช่วง ก่อนหน้านั้นถือว่าเป็น New High แล้วกันที่เป็นแบบ ช่วงเวลาปกติ โดยคิดเป็นเงินปันผลประมาณ 2.5% ในขณะที่ถ้าภาพรวมทั้งปีนะครับจ่ายได้กับ 62 เนี่ยถ้าเกิดเท่ากับปี 62 นะมีโอกาสจ่ายได้อีกประมาณสัก 0.6 หรือ ให้ดีอาจจะได้ 0.7 ก็มีโอกาสเบิ้ลตรงนี้ขึ้นไปอีกประมาณสัก 2.5 ก็อาจจะได้เห็นปันผลประมาณ 5% ต่อปี 3 ครั้งล่าสุดบริษัทจ่ายปันผลนะครับ2ครั้งต่อปีก็คือครึ่งปีแรก1ครั้งครึ่งปีหลังอีก1ครั้งนะครับโดยก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเห็นตัวเลขของเงินปันผลอยู่ในระดับที่สูงประมาณ 9% ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เขาได้ประโยชน์จากช่วงเงินนะครับที่ได้รับจากช่วงโควิดก็เลยจ่ายปันผลเยอะเอาละแต่ว่า ประเด็นที่น่าสนใจก็จะมีโรงพยาบาลใหม่ที่เขาถือหุ้น 55% ร่วมกับโรงพยาบาลวิภารามโรงพยาบาลรามคำแหงโรงพยาบาลศิลแพทย์นะครับก็ไปเปิดโรงพยาบาลแถวๆร่มเกล้า ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแต่ยังเป็นชานเมืองอยู่นะก็จะรับผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยประกันตนซะเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้เขามีอยู่ที่อยุธยานะครับแล้วก็สระบุรี ก็ที่ต่อไปนะครับปี68เขาน่าจะเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและยังมีที่บ่อวินนะครับที่ข่าวนี้ยังไม่ได้กลับมาพูดถึง ก็ใครสนใจโรงพยาบาลที่ยังมีการเติบโตนะครับร่วมกับกลุ่มรามคำแหงด้วยนะก็เป็นตัวนี้นะครับ ข่าวต่อไปนะครับเป็นลักษณะของโรงพยาบาลเช่นเดียวกันก็จะเป็นโรงพยาบาล EKH นะครับสำหรับตัว EKH เองก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัว ขึ้นมาพอสมควรนะครับ ก่อนหน้านี้ หลังจากที่มีการเปิดประเทศนะก็สังเกตว่า พอมีการเปิดประเทศพอมีจีนเข้ามานะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาตัวบริษัทเองก็ได้รับประโยชน์นะโดยเฉพาะการ มีการให้คำปรึกษาเรื่องของการ คลอดลูกนะครับหรือมีการ จัดการเรื่องของบุตร IVF นะครับเด็กหลอดแก้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ได้ประโยชน์เป็นอย่างมากสังเกตว่าราคาหุ้นก็มีการปรับตัวขึ้นมาในช่วงประมาณ6เดือน3เดือนเนี่ยเรียกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับจาก 7.50 บาทมาเป็น 8.10 บาทแต่ว่าในลักษณะของรายได้ในอนาคต ความพิเศษของเขานะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของรายได้ที่ดูเหมือนว่าในช่วงของ โควิด -19 ที่ผ่านมาเขาก็ได้ประโยชน์เหมือนกันและดูเหมือน หลังจากช่วงโควิดนะครับปี 64 65 ในปี 66 ก็ยังมีรายได้ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น และดูเหมือนว่าจะทำนิวไฮสูงกว่าปี 64 ด้วยซ้ำไป แล้วก็อาจจะสูงกว่าปี 65 ถ้าไม่รวมกำไรพิเศษนะอันนี้มีกำไรพิเศษจากการซื้อขายตัวโรงพยาบาลนะครับ ถ้าหากเรามาเทียบตัวกำไรในช่วงของปี 66 จะเห็นว่ามีกำไรพิเศษจากการซื้อขายโรงพยาบาลใช่ไหมครับก็มีแนวโน้มนะครับที่กำไรจะสามารถกลับมาเป็นนิวไฮได้อีกครั้งหนึ่งในอนาคตไม่รวมช่วงโควิดที่ผ่านมา แต่ว่าแน่นอนล่ะถ้าเกิดเทียบเงินปันผลเมื่อสักครู่ ก็อาจจะสู้กับอีกตัวหนึ่งไม่ได้นะตัวหนึ่งเนี่ยได้ประมาณสักน่าจะประมาณ5ตัวนี้อาจจะได้ประมาณสัก 3-4% โดยประมาณ โดยภาพรวมทั้งหมดของ EKH นะครับนอกจากจะเป็นโรงพยาบาลนะครับที่ในกลุ่มเนี่ยมีการซื้อเข้าใหม่และยังเป็นคอนเทนต์เดิมคอนเทนต์เดียวกันกับ RJH ก็คืออยู่ในส่วนของเป็น High Season ของธุรกิจโรงพยาบาลได้ประโยชน์จากช่วงฤดูฝนนะครับที่จะมี กลุ่มของคนที่มีผู้ป่วยเพิ่มมากยิ่งขึ้นรวมถึงโรงพยาบาลใหม่ที่เพิ่งซื้อเข้ามาด้วยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีโอกาสทั้งผู้ป่วยชาว ไทยและก็ผู้ป่วยต่างประเทศนะครับที่เข้ามาทำเรื่องของเด็ก IVF นะครับเอาละแต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในกลุ่มโรงพยาบาลมาดูในส่วนภาคการบริโภคบ้างนะครับก็จะเป็นส่วนกลุ่มของบริษัทที่ขายสินค้าเนื้อสัตว์ต่างๆก็มีข่าวว่า BTG นำทีมบวก 5% ราคาหมูพุ่ง 3 สัปดาห์ติดก็ได้ประโยชน์ไป หลายบริษัทเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างช่วง CPF นะครับ BTG Betagro หรือจะเป็น Thai Food Good นะครับพวกนี้เขาก็จะขายสินค้าที่ใกล้เคียงกันนั่นแหละเพียงแต่ว่า ถ้าพูดถึงตัว Betagro เนี่ยราคาหุ้นปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่ IPO เข้ามาราคาหุ้นก็ปรับตัวลงมาตลอดแต่ดูเหมือนไอคอริซันนะครับมีการปรับราคาขึ้นไปพอสมควรก็ ดูจากราคาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็จะสังเกตว่าเริ่มมีการปรับขยับขึ้นมาพอสมควรแล้วด้วยราคาหมูที่มีการปรับตัวขึ้นมาจนถึงจุดคุ้มทุน นะล่าสุดปันผลอยู่ประมาณสัก 4% ราคาลงค่อนข้างลึกมากนะครับบริษัทกลุ่มนี้เขาก็จะมีความผันผวน มีความกังวลใจนะครับต่อราคาสินค้าที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นและลดลงกึ่งๆดูเหมือนจะเป็น พวกกลุ่มวัฏจักรเหมือนกัน นะก็ใครซื้อกลุ่มนี้ก็ผมคิดว่ามันเป็นรอบๆนะถ้าใครติดอยู่ก็เอาใจช่วยครับผมว่ากลับมาได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในอนาคต หุ้นต่อไปนะครับก็เป็นหาน Energy นะครับพร้อมลุยธุรกิจใหม่ มี backlog ประมาณ400ล้านสำหรับตัวหาร เขาก็พยายามที่จะประมูลนะครับเข้าไปติดต่อหางานเพิ่มอีกประมาณสักพันกว่าล้านในโครงการต่างๆเป็นบริษัทที่ รับจ้างในการติดตั้งอุปกรณ์พวกเกี่ยวกับการกันภัยนะครับดับไฟ แล้วก็มีอุตสาหกรรมอื่นๆยกตัวอย่างเช่น printing อย่างนี้ก็ด้วยเช่นกันรวมถึงอุปกรณ์ทำความเย็นนี่ก็มีเช่นกันแต่ว่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่ผมอยากให้ดูก็คือยิวอยู่ที่ประมาณ 6% ถือว่าสวยมากนะครับสำหรับตัวนี้และถ้าหากไปมองในส่วนของตัว PE เองของตัวบริษัทก็อยู่ในระดับต่ำนะครับประมาณ 10-12 เท่าเท่านั้นเองเอาว่ากันตามจริงเนี่ยประมาณสัก13 เท่าน่าจะเป็นเกณฑ์หรือ14 เท่านะครับจะเป็นเกณฑ์ค่าเฉลี่ยที่ดูเหมาะสมมากกว่า ฉะนั้นในความถูกความแพงเนี่ยก็คือถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานประมาณสัก2เท่า ในขณะที่ book value นะครับของตัวบริษัทก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่อยู่ประมาณ1ตรงนี้ก็ต่ำประมาณสัก 0.06 นะดูจากความถูกความแพงก็ถือว่าตลาดเองเนี่ยยังไม่ให้ราคาเท่าไหร่ แต่ถ้ามองในมุมปันผลนะครับรอบ ปี 65เนี่ยจ่ายมา 0.13 แล้วปี 66 ดูแนวโน้มกำไรเนี่ยน่าจะสูงกว่าปี 65 ฉะนั้นโอกาสที่ได้ปันผลเกิน 5.91% เนี่ยมีสูงมาก แต่ เขาจ่าย1ปีครั้งหนึ่ง ไปรับปันผลอีกทีรอบหน้าเลยนะครับก็คือจ่ายนะครับจ่ายวันที่ 19 พฤษภาคม ก็น่าจะรอกันเหงือกแห้งนะครับ แล้วก็ XD ก็คือวันที่ 10 มีนาคมกว่าจะจ่ายนานมากนานเหลือเกิน ในขณะที่ตัวราคาหุ้นของตัวบริษัทนะครับถ้าดูแนวโน้มจริงก็คือไม่ได้เคลื่อนไหวในทิศทางที่เป็นบวกมากเท่าไหร่นักตอนนี้ก็ขึ้นมาแค่ประมาณ10ตังค์20ตังค์เท่านั้นเอง นะก็บวกมาประมาณสัก 5% 10% เอาละแนวโน้มก่อนหน้านี้ที่มีงานดีๆงานเยอะๆนะครับรับรู้งานได้ก็ราคาประมาณเกือบๆ3บาท ฉะนั้นใครที่ชอบเงินปันผลก็ลองพิจารณาตัวนี้ครับประมาณสัก 6% คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ ในขณะที่ ตัวข่าวต่อไปนะครับเป็น CAZ ก็จะเป็นงาน ก่อสร้างรับจ้างเหมาซึ่งตัวนี้มันมีความรู้สึก ว่าปริมาณงานเนี่ยเยอะกว่าล่าสุดเนี่ยเป็นการประกาศนะครับว่ามีงานเข้าประมาณ800ล้านตรงนี้รับรู้ส่วนงานประมาณสัก2ปี22เดือนนะประมาณ22เดือนยิวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.95% ซึ่ง ถือว่าไม่มาก แต่ก็ไม่น้อยนะครับผมว่ากลางๆแหละจัดอยู่ในกลุ่มของหุ้นที่จ่ายปันผลดี ตัวหนึ่งเลยทีเดียวเพียงแต่ว่า PE ตอนนี้อยู่มัน6เท่าถือว่าถูกมากนะครับ เพราะว่า ลักษณะของกำไรปีที่แล้วเนี่ยกำไรค่อนข้างดีแต่ว่าราคาเนี่ยลงพอสมควรนะจะเห็นว่ากำไรปีนี้อาจจะสู้ปีที่แล้วไม่ได้แต่ว่าปริมาณงานที่มีอยู่ในมือผมต้องบอกว่าปริมาณงานที่มีอยู่เนี่ยตอนนี้มีประมาณสัก 3,800 ล้าน ถึงเยอะมากเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีรายได้ประมาณ 3,000 ล้านปีนี้ทำไปแล้วประมาณ 1,500 ก็อย่างน้อยๆเนี่ยมี backlog เตรียมไว้แล้วประมาณปีครึ่งแล้วมีงานเมื่อสักครู่นะครับเข้ามาอีก ก็แสดงว่าตัวบริษัทเองเนี่ยยังมีโอกาสไปต่อในโครงการใหญ่ๆได้อีกหลายๆโครงการเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากเรามองในมุมของตัวราคาหุ้นที่ผมพูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ราคาเนี่ยลงมาจุดจากจุดที่พีคจริงๆนะครับก็ประมาณสัก6บาทแล้วหลังจากนั้นก็เทไหลลงมาเลยก็มีความกังวลใจแหละมองว่ากำไรบริษัทอาจจะไม่แน่นอนอาจจะไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ราคาหุ้นก็ลงมาแต่ว่าด้วยปัจจุบันนะครับการส่งมอบงานเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วในขณะที่มีปริมาณงานเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็อัตราส่วนทางการเงิน PE นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่สูงมากรวมถึงตัว yield ของตัวบริษัทก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับประมาณ 4.95 อาจจะมีการจ่ายได้มากถึง 5% เลยทีเดียวก็ถือว่าซื้อแล้วได้ลุ้นนะสำหรับตัวนี้ ข่าวต่อไปนะครับมาอัปเดตในส่วนของข่าวหุ้น East Water กันหน่อย East Water นะครับล่าสุดศาลปกครองสูงสุดแล้วนะครับก็บอกว่าตีตกคดีไม่รับฟ้องนะครับสำหรับกรมธนารักษ์ล้มประมูลท่อส่งน้ำ EEC ก่อนหน้านี้นะครับก็อยู่ในส่วนที่ East Water เองเนี่ยจะต้องมีการประมูลงานเพื่อนำโครงสร้าง ที่ตัวเองเคยรับผิดชอบอยู่นะครับกลับมาบริหารใหม่ก็สรุปว่าไม่สามารถที่จะ ชนะในการประมูลรอบที่2ได้เขาก็มีการไปร้องนะครับกับทางศาลปกครองชั้นต้นว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการล้มการประมูลรอบแรกไปจึงทำให้บริษัทเองเนี่ยมีการเสียประโยชน์นะครับจนเป็นที่มาของการ ประมูลรอบที่2แล้วตัวเองก็แพ้ประมูลรอบที่2ไปสังเกตนะครับว่ากำไรของบริษัทเนี่ยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องและดูว่าโอกาสที่จะกลับมาจากการชนะคดีเนี่ยเป็นไปได้ยากมากแล้วนะครับเพราะว่าศาลปกครองสูงสุดเองมีการระบุว่า East Water เองเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียประโยชน์ในการดำเนินกิจการในการบริหารน้ำฉะนั้นผู้ที่ได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์จริงๆจะเป็นภาคประชาชนที่ มีสิทธิ์ในการฟ้องร้องนะในศาลปกครองสูงสุดนะฉะนั้น East Water จะต้องออกแนวทางไหนอย่างไรแต่ถ้าดูจากกำไรตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คงจะเป็นบริษัทที่ดูเหมือนมีแนวโน้ม ที่ดีต่อเนื่องแต่อนาคตนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจำเป็นจะต้องพิจารณา ในการลงทุนนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นข่าวของหุ้น FSMART บ้างหลังจากที่ FSMART เนี่ยหายจากหน้าจอ ของสื่อไปนานหลังจากที่มีข่าวตู้เต่าบินแล้วก็เงียบหายไปสักพักหนึ่งตอนนี้ FSMART นะครับก็ถือหุ้นตัว Vending Machine อยู่ที่ประมาณสัก 26% เป็นการถือหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับจากตู้เต่าบินเนี่ยมีรายได้และกำไรสูงขึ้นด้วย ก็จากตัว FSMART ล่าสุดนะครับท่านจะเห็นว่ากำไรของบริษัทเริ่มที่จะใกล้เคียงกับปีที่แล้วเหมือนกับตั้งฐานได้แล้วในขณะที่ยอดเติมเงินเนี่ยยังปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีกำไรจากทางตู้เต่าบินเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะก็ดูเหมือนว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่ bottom สุดแล้วก็ได้นะครับในขณะที่ตู้เต่าบินเขาตั้งเป้าปีนี้ 10,000 แต่ในเนื้อหาข่าวบอกว่าอาจจะทำได้อยู่ในระดับประมาณ 8,000 กว่าเครื่องนะก็อาจจะมีการย้ายจุดไปถึงจุดที่มีประสิทธิภาพด้วยแล้วก็มีตู้กิ้งก่านะครับซึ่งในขั้นแรกจะมีการเปิดตามตึกตามอาคารคอนโดแล้วก็สำนักงานก่อนจะเป็นแบบ AC Charge นะครับแล้วก็ยุคต่อไปก็จะเป็น DC Charge พวกนี้เขาจะตั้งใจนะครับให้ได้ประมาณ 100,000 จุดทั่วประเทศซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นส่วนสำคัญแหละที่จะเป็น S curve ใหม่ของตัวธุรกิจด้วยในขณะที่การสนับสนุนทางภาครัฐนะครับยังมีอย่างต่อเนื่องซึ่งนี่ก็ถือเป็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่ตัวบริษัทเองมุ่งหวังนะครับให้เกิดกำไรใหม่ๆในอนาคตในขณะที่ถ้ามองในมุมรายได้และก็กำไรเนี่ยยังไม่ได้ทำตัวเลขใหม่หรือทำตัวเลขที่เป็น การกลับตัวอย่างชัดเจนแต่เชื่อว่านะครับหลังจากมีตู้เต่าบินขึ้นมาเกิน 8,000 หรือ 10,000 ตู้ก็น่าจะเห็นความชัดเจนของกำไรหรือส่วนแบ่งกำไรที่เพิ่มสูงขึ้น ก็ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ก็คือตัว TQR นะครับผุด Product รุกประกันภัยไซเบอร์ปั๊มผลงานโต 10% สำหรับตัว TQR ก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท TQM นะครับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ก็บอกว่าจะมีการลุกประกันภัยไซเบอร์รวมถึงรถยนต์ EV ด้วยสังเกตปีนี้นะครับก็ถือว่าทำกำไรกลับมาได้แล้วหลังจากที่มีค่าใช้จ่ายสูงๆในปีที่ผ่านมา เนื่องจากว่ามีการขยายตัวธุรกิจและมีการปรับโครงสร้างมีการว่าจ้างพนักงานแล้วก็ที่ปรึกษาเข้ามาเพิ่มเติมนะครับในการเปลี่ยนแปลงตัวธุรกิจทั้ง TQM แล้วก็ TQR ตัวนี้แหละ และล่าสุดนะครับได้มีการจับมือร่วมกับทาง TQM ด้วยนะครับเพื่อออกประกันภัยใหม่ๆให้กับตัวธุรกิจ ที่ผ่านมานะครับในกลุ่มของอุตสาหกรรมนี้ก็ต้องบอกว่าได้ประโยชน์จากช่วงโควิด -19 ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยกำไรเริ่มทรงๆนะครับนักลงทุนต่างๆเริ่มรู้สึกว่าตัวนี้อาจจะแพงเกินไปนะครับก็มีการ ทิ้งของราคาหุ้นลงมาอย่างต่อเนื่องจากประมาณ 12-14 บาทจนเหลือประมาณ 8 บาทตอนนี้นะครับเริ่มกลับขึ้นไปใหม่แล้วท่านจะเห็นว่ามีจุดอยู่2แท่งตรงนี้ประมาณวันที่ อะไรวันที่2วันที่ผ่านมานะครับก็คือประมาณ7บาทปลายๆนะครับกับ8บาทต้นๆก็เริ่มเห็นตัวเลขที่กลับมาได้แล้วก็เป็นผลมาจากการที่ตัวบริษัทเองเนี่ยมีความพยายามนะครับที่จะทำหลายๆอย่างทั้งประกันภัยไซเบอร์ประกันภัยท่องเที่ยวร่วมกับทาง TQM แล้วก็ประกันรถ EV นะครับประกันสุขภาพปัจจุบันอยู่ที่ 4.84% ตัวนี้ เอาว่าตามตรงนะไม่ใช่บริษัทที่จะจ่ายปันผลเยอะขนาดนี้แต่เนื่องด้วยจากเหตุว่า ราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะมากจึงทำให้ปัจจุบันเนี่ยปันผลขึ้นถึง 4.84% ฉะนั้นถ้าหากใครที่ต้องการซื้อในกลุ่มของเป็นโบรกเกอร์ประกันนะครับก็มีตัวนี้แหละนะครับที่ยังมีความสามารถที่เราเห็นว่าน่าจะเติบโตไปพร้อมกับ TQM แล้วก็ปันผล อยู่ระดับค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้ Payout ประมาณ 75-90% ก็น่าจะยังไม่มีความต้องการในการที่จะ ขยายตัวธุรกิจอย่างอื่นเพิ่มเติมมีการแค่ออกกรมธรรม์เพิ่ม อะไรทำนองนี้มากกว่านะครับฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ลองติดตามไปพร้อมกับตัว TQM นั่นแหละครับเพื่อนครับอ่ะจบครับสำหรับในการคัดข่าวหุ้น